ต้องเอาขาช่วยละงานเนี่ย
อืม
จะตำโคกเดียวนะเดี๋ยวจะไหวไหมต้องไหวเพราะเราตำไม่
จ้ะ
ไม่ไม่ไม่ละเอียดมาก อ่ะ สากจ๋าสากจ๋า
อืมถึงกับให้น้ำกันเลยทีเดียว เออโคกับสากใจกัน
โอ้ย ต้องหาที่ทำโคกกระเดื่อง
อืม ความสุขค่ะทำให้ลูกๆเต้าๆกินนี่คือความสุข
จริงๆก็ไปทำงานเลยก็ได้นะ
ค่ะ
ให้เขาทำกินกันเองก็ได้แต่ว่าฉันก็ เผือกอะ
อยากทำให้กิน
ไม่ก็อยากเอาไปกินด้วยอยากเอาไปฝาก เขาด่าให้ลูกน้องกินพ่อมนี่นะคะ แบบ มือเดียวไม่ได้ละมันมันลึก
อืมหอมมากแม่
อย่างหอมเลย เฮ้ยจ้วงแบบไปเจอตอนตอน
คุยเนาะ
หัวหัวหัวหอมกระเทียมอ่ะนะพริกเป็นเม็ดเนี่ยนะ
จ้ะ
อืม
แม่โอเคใช่ไหม
โอเค ตั้งนุ่นหนึ่งข้าวเหนียวยางนาง
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยนะโอเค
เหลืออีก สี่กระติบ เรียบร้อย แม่อยากทำให้ลูกๆเต้ากินเลย
อืมโอเคเดี๋ยวมาดูให้มันละเอียดจักหน่อยก็มาดูปรุงรส อ่ะทุกคนในระหว่างนี้ <laughs> หนูหนูตักน้ำปูให้แม่ก่อนดิแม่จะใส่ไปด้วย <coughs> ตักไปเลยช้อนหนึ่งใหญ่ๆเลย นั่นละใส่ลงไปมันจะได้โขลกไปด้วยกันเลย อย่าใส่เยอะนะใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ค่อยๆใส่ไปโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
นี่ค่ะ
คล่องมากเลยแม่
เราใส่น้ำปูไป
อืม
เราก็จะโขลกให้มันเข้ากันมันจะออกสีอย่างนี้นะคะ
จ้ะ ออกดำๆนิดๆอืม
ใช่โอเค มันก็มีอย่างยาก
บ่
เกินคนดอกเจ้า เกินมนุษย์มาหน้าดอกเจ้า
อืม
โอเค
มนุษย์แม่นี่แหละที่สุดแล้ว
ฉัน ฉันจะเติมปลาไปนะ หยาบๆอย่างนี้แหละกินกำลังอร่อย
เออ เออเอา เนาะเนาะเนาะ
นิดนึงน้ำปลาใส่ไป
เออ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวชิมก่อนนะใส่มากเดี๋ยวเพราะน้ำปูกับเค็มน้ำปลากับเค็ม
จ้ะ
โอเค อันนั้นใส่ผงชูรสมึงก็โยยโคตรไหลก็จะเห็นกูใส่ไหล ใส่ไปให้อร่อยนั่นแหละค่ะทุกคน
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวชิมก่อนนะฮะว่ามันถึง
อืม
มันเหมือนหรือยัง
อืม
เราไม่มีน้ำตาลนะคะ ทำน้ำพริกเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
จ้ะ
อืม
ก็ดี
โอ้ยหอมน้ำปู หอมแท้ หอมแท้หอมว่า อืม เนื้อป่นอีสานละกาห้วย ขอชิมหน่อยนะฮะว่ามันขาดอะไร โอ้การ์ตูนทำไมมันเป๊ะอย่างนี้ ตูนหยิบ หยิบ หยิบ รสชาติคุณแม่กินเลื
อ ม
ยแบบ ทั้งน้องอาจารย์ชูทั้งน้ำ
พอค่ะ
ทั้งมันอ่า ปลาร้าทั้งน้ำปู
อืม
ทุกอย่างมันมาโอ้บะเลอบะเต๋อ โอเคตักใส่ถุง
จ้ะ
แม่จะอ่าอันนี้แค่สามถุงแม่ถุงหนึ่งเบิ้ลกับกล้อง
จ้ะ
โอเคแค่นั้น ที่เหลือเอาไปกินกันละกะ หมดมือหมดเวลละค่ะ
โอเคค่ะ
เนาะ อ่ะข้าวสุกต้องเอามาละ